ที่ที่ชาวตำบลอีเซเขาสร้างไว้เมื่อปี 2527 ก็นานแล้ว ตั้งแต่ผมเกิดได้ปีหนึ่งครับ เป็นลาน เป็นแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คที่นี่เลย เป็นลานสวย เพราะมันตำบลอีเซก็น่าจะมีตรงนี้แหละที่จะทำเป็นแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยว มีงานแข่งเรือครั้งที่ 9 แล้วนี่ มาดู
ครั้งที่ 9
อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยมันทุกวันพระนี่เทวดาเขาจะมาชุมนุมกันเพื่อฟังธรรมอยู่ที่พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จะมาทุกวันพระ อยู่บนสวรรค์ แต่มันก็อยู่ในภพภูมิของความไม่เที่ยง เรียกว่าเป็นวัฏสงสาร เมื่อหมดบุญก็ต้องมีเวลาที่
เย็นเด้ เข้ามานี่นะ สิเย็นๆ เนาะ เบิ่ง <laughs> ก็เลยตื่น <laughs> ตื่น
พ่อท่านมาปั่นข้างล่าง
หลวงพ่อคำพันธ์บ่
นี่
สบายดีเอฟซีเด้
สบายดี
มายังนี่
ครับ มาดูสถานที่เขาจะแข่งเรือของ อบต. อีเซ เขาจัดทุกปี วันนี้ก็ประมาณวันที่ 27 ถึง 30 27 28 29 30
พฤษภานี่
แต่วันแข่งวันจริงวันที่ 30 พฤศจิกายน มีหมอลำด้วย
มีหมอลำด้วย
มหรสพ
มาแต่
3 วัน 3 คืน
มาแต่ขายยางก็เลยมาแวะเบิ่ง
ห้วยทับทันเลยนะตรงนี้ อยู่ติดลำห้วยทับทัน
อันนี้เพิ่นเกียมไว้เนาะ เพิ่นจะเอาป้ายมาติดไว้กะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งทางนั้น ตำบลเอเซ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ มายังมาเบิ่งบ่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหัวเนาะ เพิ่นติดป้ายไว้แล้ว ที่ 30 พฤษภา มาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอฟซีผู้เลออยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ มาเบิ่งได้เด้อ บุญงานแข่งเรือนี้ไวๆ นี้ ที่ 30 พฤษภาบ่ ปีแล้วนี่ก็มานะ แต่ว่าอินตราบ่ได้เอาลงคลิปซ้ำเนาะ <laughs> ถ่ายไว้แต่ว่าไม่ได้เอาลงซ้ำ
เป็นงานเชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ เนี่ย ตรงข้ามสะพานไปจะเป็นฝั่งสุรินทร์
แต่ฝั่งนั้นก็สุรินทร์ ฝั่งนี้ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ฝั่งที่เราอยู่นี่ศรีสะเกษ แต่ฝั่งนั้นเป็นสุรินทร์ ข้ามห้วยไปหั้นกะ
ปีนี้
บ้านเราก็ใกล้ๆ อยู่
เขาจะหาทุนจัดทำสะพาน สะพานข้ามไปนี่
สะพาน
ข้ามไปสวนป่าบุรีนาจารย์
ไปนี่นะ
เขาจะมีรูปปั้นพวกเปรต พวกสัตว์นรก เป็น เป็นเชิงคุณธรรม
ยังมีได้
สถานที่ท่องเที่ยวเชิงคุณธรรม
สวนป่าเปรตนี่ยังมีทันเด่นถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ
นี่เขาสัมมนา
ไปสัมมนา
เมื่อกี้
รักนะ เอเซ
สัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พูดคุยเรื่องลุ่มน้ำห้วยทับทัน พวกป่าคามชุมชน
สารวัฒนธรรม แม่นบ่ <laughs> อ่านบ่ค่อยออกปานใดเดี๋ยวนี้ ฮะ
นี่หลวงพ่อพระขาว เป็นที่ที่ชาวตำบลดีเซเขาสร้างไว้เมื่อปี 2527 ก็นานแล้ว ตั้งแต่ผมเกิดได้ปีหนึ่งครับ เป็นลาน เป็นแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คที่นี่เลย เป็นลานสวย เพราะมันตำบลดีเซก็น่าจะมีตรงนี้แหละที่จะทำเป็นแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยว มีงานแข่งเรือครั้งที่ 9 แล้วนี่ มาดู
ครั้งที่ 9 ไปเบิ่งน้ำที่เพิ่นจะแข่งเรือ
ปีนี้น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ เพราะว่าเป็น
เออ น้ำขุ่นๆ เนาะ
เพราะว่าฝนตกหยุดไปเมื่อกี้ มันก็เลยออกสีแดงๆ ปกติจะสีเขียวสวยมาก
แม่น ปีที่แล้วนี่สีเขียวงามเด้ แต่ว่าปีนี้หันน้ำมันสีแดงๆ นี่ ตึกปลา คิดปลาบ่นะ
มันก็มีคนมาตกปลา
ตกปลา โอ้ มันตกปลา ได้บ่
เพิ่งมาครับ
โอ้ เพิ่งมา <laughs> เพิ่นตกปลา
อยู่นี่แหละครับ ยางสว่างนี่
ยาง
สว่าง ครับผม สวัสดีครับ โอ้ อยู่ผู้ใด
<laughs>
บ่ได้มาเบิ่งแข่งเรือบ่ปีนี้
มาอยู่ เดี๋ยวบ่ทันมา
วันที่ 30
ที่ 30
30 เดือนนี้แหละ
ที่ 30 นี่
งานใหญ่ งานใหญ่
ผู้เฒ่าในบ้านเพิ่นว่ามี
ครับ 4 มื้อ
โอ้
มหรสพพร้อม
เพิ่นจัด 4 มื้อเลยนะ
มีหมอลำ น่าจะมีหมอลำ 3-4 คืนอยู่นี่
โอ้ 3 คืน 4 มื้อเลยพี่น้อง มาเด้อ ผู้เลยอยู่อันใกล้อยู่ไกล วันที่ 30 นี่ไวๆ นี่
นี่จะเป็นลำน้ำห้วยทับทัน ห้วยทับทัน
ลำน้ำห้วยทับทัน
ไหลลงสู่แม่น้ำมูล ไหลลงสู่แม่น้ำมูลที่อำเภอราศีสไลย ที่ฝายราศีสไลย ไหลมาจบกันที่นั่น ไปลงแม่น้ำโขง ที่อุบล แม่น้ำสองสี
นี่นะ
ไปไหลลงโขง
อ๋อ
โขงไหลลงพุ้น กัมพูชา เวียดนาม ไหลลงทะเลอยู่เวียดนามเนี่ย แม่น้ำสายนี้ ก็เป็นสถานที่หล่อเลี้ยงพวกกุ้งหอยปูปลาเนาะ หล่อเลี้ยงชาวพื้นที่ที่แม่น้ำนี้ผ่าน จะมีอำเภอ มีห้วยทับทัน มีสำโรงบ่ สำโรงทาบ บึงบูร ราศีสไล แล้วก็หลายตำบล เรียกว่าเป็นสายเลือด เป็นสายเลือดของพี่น้องที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำ เป็นแหล่งอาหาร ป่าก็เป็นแหล่ง เป็นตู้เย็นของชุมชน มีพวกเห็ด พวกเห็ด พวกสัตว์ป่า พวกนี้แหละ ที่ได้ล่า เอาไปทำประกอบอาหาร
ฝั่งนั้นก็จะเป็นสวนป่าเปรตเนาะ
สวนป่าเปรต
สวนป่าเปรตวนาจารย์
พ่อคำพันธ์ท่านมาดำริสร้างสวนคุณธรรม ปั้นรูปเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอน โอวาทสามของพระพุทธเจ้า
เดี๋ยวมื้อนี้เข้าเบิ่งบ่ <laughs> พาเอฟซีเข้าเบิ่ง
ก็อยากพาเข้าไปดูอยู่ มันจะมีหลวงพ่อท่านปั้น
สวนป่าเปรต สิพาเข้าไปเบิ่ง ออกจากนี้ก่อน เข้าไปดู
ก็เขาจะ สวนป่าเปรต แผนเขาคือเขาจะทำสะพานข้ามไปนี่แหละ สะพานข้ามเดินไปดูฝั่งนู้น
นี่นะ
ไปดูวัดป่า
จริงมันก็มีสะพานอยู่บ่อนนั้นน่ะ บ่ไกล
แล้วมันสะพานใหญ่
อันนั้นสะพานใหญ่
ไปมันจะเหมาะกว่า
เหมาะกว่าเนาะ
เป็นสะพานไม้สะพานแขวน
อ๋อ ตรงนั้นแหละที่เฮาอันปล่อยกะปูแดงอะนะ น่ะ ตรงนั้นแหละ ที่เฮามาปล่อยกะปูแดงนะ บ่ฮู้ว่ามันสิยังหรือบ่ บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ
เป็นสถานที่นี่สัปปายะมากตรงเนี้ย มันถ้าทำดีๆ มีงบสัก 50-60 ล้านจะเป็นแลนด์มาร์คที่งดงามสวยงามเลยตรงนี้ เป็นที่ดึงดูด เพราะว่ามันใกล้ถนนใหญ่ คนขับผ่านไปผ่านมาเขาเห็น มันบางคนเขาก็บอกว่าเป็นสถานที่ที่ถ้าทำได้นะ จะไอ้นี่กว่า จะดูดีกว่าทางวัดไตรสามัคคีนะ วัดไตรสามัคคีมันก็เข้าไปในซอยในหมู่บ้านอีก ทางมันแคบนะ อันนี้มันสถานที่มันเหมาะ พูดถึงว่ามันเขาเรียกว่ามันเหมาะที่จะจัดทำ
เห็นไหม ฮังแตน
แต่เป็น นี่จะมีหินไอ้นี่ด้วย หินดินดาน
หิน
ว่าคล้ายๆ เป็น ที่เขาจะไป
พลานหิน
ผ่านฝั่งนี้นะ มีแต่ฝั่งนี้ แต่ฝั่งนู้นไม่ค่อยเห็น ฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็น มีแต่ฝั่งนี้
แต่ดินอันนั้นติ ฝั่งนี้ ปะ ไปละ ไปเบิ่งสวน ไปเบิ่งสวนป่าเปียด <laughs> ก็ไปดู โอ้ย มื้อนี้ก็อากาศเย็น ลมเย็นดี เบิ่งถนนหนทาง บรรยากาศดี อากาศเย็นๆ
ถ่ายรถเขาวิ่ง
ที่ถนนเลย สะพานห้วยทับทัน กว้างเติบได้นี่ สะพาน
เพื่อน
ห้วยทับทัน พู้น ขึ้นไปพู้น ขึ้นไปพู้น
ราศี ราศีสไลด์
ไปพู้นก็ราศีสไลด์ เดี๋ยวเราจะแวะเบิ่งมันนั้นสวนป่า ฮอดแล้วยางสว่าง ยินดีต้อนรับจ้า นี่ก็คือป่ายางสว่าง
ซุ้มเนี่ยมาทำไว้
ดอกไม้บ่มีแล้วนะทุกคน ดอกไม้ตายหมดแล้ว บ่ได้ปลูกใหม่บ่ นี่ก็จะเป็นทางเข้าวัดสวนป่าเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลย ว่ามันสิเป็นแนวเลอ <laughs> สวนป่าเปียด
ป่าเปียด
ป่าเปียด อุ๊ย มาคนเดียวสิเย็นๆ อันนี้ <laughs> เนี่ย จะถึงแล้ว
ทางก็ไม่ค่อยดีเนาะ ใครที่มีกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาก็มาช่วยกันทำได้เนาะ ได้บุญได้กุศลเยอะเนี่ย การท่องเที่ยวเชิงคุณธรรม
ถึงแล้วจ้า นี่
เปรต นี่ มีหลายชนิด
เปรตมีหลายชนิดทุกคน
ปั้นไว้ตามพระไตรปิฎกเลย
นี่นะ ถึงแล้วนะ เบิ่ง นี่คือสวนป่าเปียดเนาะ
ปั้นตามพระไตรนี้เป็นเปรตชิ้นเนื้อนี่ เปรตชิ้นเนื้อพวกฆ่าสัตว์ ฆ่าเนื้อเบื่อปลา เป็นเปรต รับกรรมไปตกนรกก่อนได้ค่อยมาเป็นเปรต รับกรรม
จะมีรูปปั้นเบิ่ง เข้ามานี่ <laughs> ขนโบแตกแล้วค่อย <laughs> โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ มันสิไปไสนี่ อุ้ย มีโอ่งใหญ่ด้วยนะนี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง ข้างในนี่ก็จะเป็นป่า ป่า นี่ ป่า แล้วก็มันมี <laughs> เนี่ยนะ เขาเรียกว่าหยังก็ นี่
สัตว์นรก
สัตว์ อันนี้เป็นสัตว์นรก เดี๋ยวจอดลงก่อน จอดลงก่อน
นรกต้นงิ้ว
มีนรกต้นงิ้วนั่นทุกคน
ถึงก็กาเม นี่ เขาตัด เขาเอานี่ทิ่ม
เดี๋ยวมา เฮามาเบิ่งกันเลย นี่ก็จะเป็น
นรกขุมกาเมนะครับ
นรกขุมกาเม
เหลาเหล็กทิ่มไปอวัยวะเพศ
นี่
เป็นพวกสัตว์นรก หมานรกกัดกินอวัยวะ เคยทำผิดตอนเกิดเป็นมนุษย์
อุ้ย พูน พูน นี่ ผู้เลยย่าน <laughs> บ่อยากปีนต้นงิ้วเลย อย่าทำเด้อ ผู้เลอบ่อยากปีนต้นงิ้วแล้วเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งทางด้านนี้เนาะ เบิ่ง นี่คือสวนป่าเปรตเนาะ
ตัวนี้เรียกโอทกะนรก
ว่าสวน นรก
นรกกระทะทองแดง พวกที่ผิดศีลข้อสุราเมรัยข้อ 5 ผิดศีลข้อ 5 สุราเมรยมัชฌปมา แต่ก่อนจะมีหยอดเหรียญนี่ ตรงนี้หยอดเหรียญ หยอดเหรียญหลวงพ่อก็ทำไว้ น้ำมันจะเดือดพุ่งขึ้นมา น้ำจะพุ่งขึ้นมา
โอ้ คันหยอดเหรียญลงแล้วน้ำจะพุ่งขึ้นมาเลย
นี่น่าจะเสียแล้ว ไม่มีคนดูแล แล้วก็มีคนดูแล อิเล็กทรอนิกส์
เบิ่งพี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้วขนลุก
โอทกะนรกตัวนี้
ขนลุกเลยข้อย <laughs> เบิ่งมาด้านนี้นะ
นี่หลวงพ่ออยู่นี่ มาปั้น
ก็มาคนเดียวเย็นเด้ เข้ามานี่นะสิเย็นๆ เนาะ เบิ่ง <laughs> ก็ได้ตื่น <laughs> ตื่น
พ่อมาปั้นข้างล่าง
หลวงพ่อคำพันธ์บ่
นี่สันชีวานรก สันชีวานรกก็พวกทำเป็นบาปเกี่ยวกับพวกฆ่าสัตว์ฆ่าอะไรเนี่ย
เบิ่ง
อันนี้ก็พวก
สวนป่านรกพี่น้อง
สาระศึกษามหานรก
แต่ละบ่ฮู้ดอก <laughs> เข้ามาเบิ่งซื่อๆ
สาระศึกษามหานรกคือนรกขุมที่ทรมานสัตว์นรกด้วยด้ายดำกับขวาน
เนี่ย
เอาด้ายดำตีลง ตีลงเป็นรอย แล้วก็จะมีคนเอามีดสับ มีดสับให้เป็นชิ้นๆ เนี่ย ผิดนั้นก็ข้อกาเม
อุ้ย
แต่ทำบาปพอๆ กัน ทำบุญกับบาปพอกัน ก็มาเกิดเป็นนายเนยบาล ต้องทำหน้าที่ คือบังคับสัตว์นรก
ขนลุก
ทีนี้เป็นโลกันตะ เป็นภูเขาเหล็กบดสัตว์นรก แล้วก็มีไฟทั้งสี่ด้าน สัตว์นรกวิ่งหนีออกไปก็ไฟลุกขึ้น
เนี่ย
พ่ออยู่ไหน
พูน ตัดไม้พูน ตัดไม้พูน
เห็นแต่รถ
เห็นต้นไม้
ผมจะบอกว่าจะมาพัฒนาตรงนี้
อันนี้จะเป็นรถหลวงพ่อคำพันธ์เนาะ เป็นสีเย็นๆ ได้เข้ามานี่นะ <laughs> มื้อนี้ก็สีลมๆ ลมหนาวเด้ เข้ามานี่แฮงเย็นแล้วพี่น้อง โอ้ย เข้ามาสวนป่าเปรตเข้าคนเดียวนี่บ่ได้เด้ ย้าน และนี่ก็จะเป็นป่าฮก ป่าไม้ของมันเนาะ สมชื่อว่าสวนป่าอีหลีเด้ เบิ่ง ด้านนี้เพิ่นกำลังถางเนาะ ถางป่าถางหยัง กลัว น่ากลัว <laughs> นี่ก็จะเป็นบ่อนหลวงพ่อเพิ่นอยู่เนาะ นี่ <laughs> เอากระตานกับข้าว ป้าเดียว ไปเบิ่งบ่อนนี้ก่อน จะเข้าไปเบิ่งบ่อนนี้เนาะ แดนสวรรค์ยินดีต้อนรับ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยนะทุกคน อ๋อ โอ้ย ลูกเกาใจหยัง ไปยอกใส่อยากกินข้าวตัวนี้
ไป ไป
หมานะอยากกินข้าว
ในเจ้าของบ่ต่อเด้อ ผมว่า
นี่ หยังนี่
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท้าวหยังเกาะ
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พวกรักษาเมืองเทวดาเมืองครุฑนาค มีท้าว มีหลายท้าว ท้าวธตรฐ ท้าวเวสสุวรรณ มีท้าวเวสสุวรรณเป็น
อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ
มีท้าวธตรฐ มีท้าวสี่องค์อะ จำไม่ได้แล้ว ดูแลสวรรค์ พวกครุฑ
ดูแลเมืองสวรรค์ ไป
เป็นหัวหน้าเทวดา
โอ้
แต่ละชั้น
หัวหน้าเมืองเทวดา อันนี้รูปปั้นมา
นี่เป็นหลวงพ่อคำพันธ์ท่านจะสร้างเป็นเจดีย์พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี จำลองจากเมืองสวรรค์พระธาตุ
ขึ้นไปนี่นะ
เป็นเจดีย์อยู่ที่ชั้นดาวดึงส์
นี่ อันนี้จะเป็นเจดีย์นะทุกคน
เจดีย์บรรจุพระธาตุเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านจำลองมาสร้างว่าเป็นตรงนี้ว่าเหมือนว่าเป็นสวรรค์ จำลอง
สวรรค์ชั้นฟ้า
อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยมันทุกวันพระนี่เทวดาเขาจะมาชุมนุมกันเพื่อฟังธรรมอยู่ที่พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จะมาทุกวันพระ
บ่
หลวงพ่อท่านทำ เลยทำเป็นชั้นชั้นลดหลั่นกัน สวรรค์ทั้งหกชั้น มีสวรรค์หกชั้น นี่แหละ
สวรรค์หกชั้น
ไปอาจจะเป็นหลวงพ่อท่านอาจจะปั้นพวกเทวดาแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ย เป็นสื่อสอนธรรม เป็นกุศโลบายสื่อสอนธรรม
เบิ่งผู้ เดินขึ้นไปเลย
นี่ก็มาช่วยกันสร้าง ช่วยหลวงพ่อสร้าง ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งขึ้นมาตั้งแต่เทเสาขึ้นมาเลย
จับดิ <laughs> จับกอง
ช่วยท่านทำ
มาสองรอบละ ตอนน้องมาตอนนั้นกันเนาะพามาเธอหนึ่ง ขึ้นมา อันนี้คือรอบที่สอง
เสาซิน เขาเคยมา นั่นตรงนั้นเห็นไหมตรงเสานู่น หลวงพ่อท่านจะปั้นเป็นพวกเทวดานั่ง อยู่ สมมติเป็นเมืองเทวดาเมืองสวรรค์
เมืองเทวดา
มันก็เป็นที่เดินชม ธรรมชาติด้วย ชมพันไม้ เป็นในตัวด้วย แล้วก็จะแสดงธรรมให้ฟังว่าสวรรค์ เมื่อ ทำดีจากโลกมนุษย์ แล้วมาเกิดบนเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์นี่ มารับผลกรรมแห่งความดีอยู่บนสวรรค์ แต่มันก็ อยู่ในภพภูมิของ ความไม่เที่ยง เรียกว่าเป็นวัฏสงสาร เมื่อหมดบุญก็ต้อง มีเวลาที่ จะจุติจุติคือตายนะ ตายจากเมืองสวรรค์ ลงไปเกิดตามกรรมอีกเหมือนเดิม ส่วนมากคนมาเกิดเป็นเทวดาก็น้อย แล้วคนก็จะไปเกิดในเมืองมนุษย์เป็นมนุษย์อีกก็น้อยนะครับ ส่วนมากจะไปเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานต่อ เพราะว่ามารับผลแห่งความดีแล้วก็เหลือแต่ความชั่วเท่านั้นแหละ นะครับ ก็จะไปเกิดเป็นเปรต เป็นสัตว์นรก เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน เสียส่วนมากนะครับ มีส่วนน้อยที่บุญกุศลยัง เกื้อหนุนอยู่ก็ไปเกิดในเมืองมนุษย์ ตรงนี้เป็นจุดสิ้นสุดของ สวรรค์แล้วนะจะต้องลงไปเกิดเป็น ตามกรรมของตัวเอง จุติเรียกว่าจุติจุติคือตาย ตายจากเมืองสวรรค์ลงไปเกิด ตามกรรมของตัวเองครับ หลวงพ่อเราสร้างเป็นสื่อไว้ เป็นสื่อ สอนธรรมที่สวนป่าปริญญาจารย์ ทำขึ้นมาเพื่อ เป็นศูนย์เรียนรู้และพัฒนาคุณธรรม สวนป่าปริญญาจารย์ขึ้น เป็นตำบลยางสว่างอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
เพิ่งสร้างจักปีละ
5-6 ปีแล้วตรงนี้นี่ที่มาช่วยกันทำตั้งแต่ขุดหลุมแล้วเทเสานี่ เทเสาขึ้นมานี่ช่วยกันทำเองนะ กับหลวงพ่อ มีหลายคนอยู่มาช่วย มีน้าหลวด น้าหลวดนี่ แกก็มาช่วยดี ก็มี น้าแดง มาช่วยกันทำ 2 คืนครับ มาปฏิบัติธรรมก็เดินพาเดินจงกรมโอ้เดินในป่า ใส่ชุดขาว มีแม่ชีแม่อะไรมาร่วมปฏิบัติธรรมมันเป็นภาพที่สวยงาม เดินอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเป็นพื้นที่ที่เหมาะ กับการ ปฏิบัติธรรมเป็นที่สัปปายะ ตรงนั้นก็จะเป็นพระใหญ่ นี่จะมาถึงแยกของผู้ที่มาเกิดจากเมืองสวรรค์แล้ว แยกทางนี้จะไปเมืองมนุษย์แล้ว ไปเมืองมนุษย์ก็จะมีถ้ามาเกิดเป็นคนก็จะได้เจอหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฝั่งนู้นที่เป็นพระใหญ่เนาะ คนมีบุญหน่อยมาเกิด เห็น
ไปนรกยมโลก
หลักธรรมได้เรียนรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าตัวนี้จะไปเทวโลก ไปมนุษย์โลกไปยมโลกนะครับนี่ตามป้ายเลย ยมโลกนี่ก็จะมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน มีนะ สัตว์เดรัจฉานก็หลวงพ่อจะปั้นตาม รูปปั้นตามนักษัตริย์ประจำปีเกิด มีแพะมีลิงมีไก่มีหมา มีหมูนี่ปีกุลปีมะโรงปี ไอ้นี่ ปีขานปีอะไรมีหมดนะครับตรงนี้ไปทางนี้แล้วก็ไปทางนู้นไปเมืองนรก อันนี้เรามาเกิดสมมติว่าเรามีบุญ เราก็มาเกิดเป็นคนอีกครั้งหนึ่ง ผู้มีบุญมาเกิดก็จะไม่หลงลืม บุญของตัวเองนะ เกิดมาก็จะมาสร้างบุญกุศลเพิ่มเติมอีก เพื่อที่จะกลับไปยังเมืองเทวดาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือมาสร้าง กรรมดี จน หมดกิเลสหมดจดจากกิเลสไปสู่นิพพาน นะครับค่อยสะสมกันไปสร้างสมบารมี ไปทีละเล็กทีละน้อย ตามกำลัง สติปัญญาของตัวเอง นี่หลวงพ่อพระใหญ่ ก็เคย จัดปฏิบัติธรรมนะครับ3 วัน 2 คืนตรงนี้ที่ตรงนี้ ที่สงบร่มเย็นนะครับข้างบนก็เป็นชั้น2ก็มาปฏิบัติธรรมก็ใครที่ชอบ บรรยากาศเย็นขึ้นไปนอนปฏิบัติธรรมด้านบน ก็ได้
ขึ้นไปได้ปะ
ขึ้นได้ ขึ้นได้นี่เหนื่อยแล้วมาทำงานช่วยหลวงพ่อ งาน จัดงานแข่งเรือเหนื่อยก็จะกลับแล้ว
ตอนนี้กาสิได้ปิดคลิปแล้วทุกคนตอนนี้ก็สิได้เข้าบ้านแล้วเนาะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย